ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง ครูมีหน้าที่ที่หลากหลายบริบทในหนึ่งวัน ดังนั้น ข้าพเจ้าจะใช้ท่าทางและคำพูดให้ถูกต้องกับบริบทในขณะนั้น และให้สมวัยกับผู้เรียน เช่น การพูดโน้มน้าวให้เกิดกำลังใจในการเรียน การพูดที่ใช้น้ำเสียงหนักแน่นในการตักเตือนนักเรียนเมื่อทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใช้ท่าทีที่สนุกสนานและเป็นมิตร เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่จัดขึ้น เช่น เป็นพิธีกรการประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิล เนื่องในวันวิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดสอง ข้าพเจ้าติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานด้วยท่าทีที่เป็นมิตร ทำให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่น รับฟังข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำของผู้บังคับบัญชา สู่การไตร่ตรองและปฏิบัติ พูดคุยกับผู้ปกครองในการติดตามนักเรียน และเยี่ยมบ้านนักเรียน ด้วยกิริยามารยาทท่าทางเหมาะสม นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายของงานด้วยความสำเร็จ หนึ่งจุดสาม การพึงตระหนักถึงสิทธิและพึงระลึกถึงหน้าที่ของตนเอง คือข้อคิดที่ข้าพเจ้าปฏิบัติและส่งต่อไปยังนักเรียนในชั้นเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักสิทธิขั้นพื้นฐานของตน และไม่ลืมที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนในฐานะเยาวชนของชาติ ส่งเสริมประชาธิปไตยในชั้นเรียน ให้มีการเลือกหัวหน้าห้อง รองหัวหน้าห้องฝ่ายต่างๆ ให้มีเวรประจำวันในการปฏิบัติทำความสะอาดในแต่ละวัน หนึ่งจุดสี่ ปฏิบัติตนด้วยคุณธรรมพื้นฐานของข้าราชการ คือความซื่อสัตย์สุจริต ได้แก่ เบิกจ่ายการไปราชการตามความเป็นจริง เป็นคณะกรรมการกำกับห้องสอบ การประเมินผลทั้งระดับชาติ ระดับจังหวัด และระดับโรงเรียน เป็นคณะกรรมการออกข้อสอบ การสอบคัดเลือกเข้าค่าย เตรียมความพร้อมผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท ทำหน้าที่เวรกลางคืนอย่างเต็มความสามารถ และบันทึกผลรายงานตามความเป็นจริง เพื่อป้องกันความเสียหายต่อราชการ หนึ่งจุดห้า การได้รับมอบหมายเป็นนายทะเบียน รับผิดชอบงานการย้ายและการรับนักเรียน จำเป็นต้องศึกษากฎระเบียบและข้อบังคับหลายประการ เพื่อทราบแนวทางในการดำเนินการ ข้าพเจ้าไม่ทอดทิ้งและไม่ละทิ้งหน้าที่การสอน อุทิศเวลาให้แก่ผู้เรียนและโรงเรียน ปฏิบัติราชการตามเวลาที่กำหนด หนึ่งจุดหก ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชาติ ด้วยการปฏิบัติตามกฎหมาย นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังนำความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย เผยแพร่ให้นักเรียนตระหนักรู้ เช่น พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ กฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับทรงผม เพื่อให้นักเรียนทราบข้อปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติในวิถีประชาธิปไตย สองจุดหนึ่ง คุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการที่ประกอบด้วยหลักธรรมสี่ประการ คือ ครองตน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนให้ตนเองมีบุคลิกภาพภายนอก คือการแต่งกาย การแสดงด้วยท่าทาง อารมณ์ คำพูด ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ บุคลิกภาพภายใน ผ่านการคิดยับยั้ง ชั่งใจ รู้จักคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ คิดก่อนพูดในการทำงานต่างๆ ครองงาน ข้าพเจ้ามีการวางแผนดำเนินงานด้วยความรอบคอบ จัดทำเอกสารการรับนักเรียนและการย้ายนักเรียนด้วยความถูกต้อง ติดตามเอกสารสำหรับการลงนาม และนำส่งเอกสารการย้ายนั้นสู่โรงเรียนปลายทาง ครองคน เมื่อนักเรียนทำความดี จะยกย่องชมเชยตามสมควร ทำอินโฟกราฟิกชมเชยนักเรียนที่ผ่านการทดสอบระดับจังหวัด แต่เมื่อนักเรียนมีแนวโน้มปฏิบัติตนในทางที่ผิด ก็จะกล่าวตักเตือน แสดงให้ถึงผลกระทบที่ตามมา ธรรมาภิบาล เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของนักเรียน นำนักเรียนเข้าแข่งขัน การแข่งขันเนื่องในวันวิทยาศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยต่างๆ ตามความสนใจ ความรู้ความสามารถ และศักยภาพที่นักเรียนมี สองจุดสอง การตักบาตร คือกิจกรรมทางศาสนาที่ข้าพเจ้าเข้าร่วมได้ง่ายที่สุด และเป็นกิจกรรมที่สามารถชักชวนนักเรียนร่วมกิจกรรมนี้ได้อย่างพร้อมเพรียง โดยร่วมทำบุญตักบาตรในโอกาสสำคัญ เช่น วันแม่แห่งชาติ สองจุดสาม ภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานประเพณีที่ดีงามของอำเภอสุวรรณคูหา ทั้งงานบุญข้าวจี่ใหญ่และนมัสการหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราช ที่เข้าร่วมเป็นประจำทุกปี ร่วมซึมซับการแสดงแสงสีเสียง ตำนานนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วเบือบาน ตอนจารึกมหัศจรรย์สุวรรณคูหาที่ผ่านมา และภูมิใจที่ได้แนะนำวัดถ้ำสุวรรณคูหาให้กัลยาณมิตรได้รู้จัก สองจุดสี่ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของชาติที่โรงเรียนและอำเภอสุวรรณคูหาจัดขึ้นเป็นประจำด้วยความเต็มใจ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมกิจกรรมวันพระราชทานธงชาติไทย สองจุดห้า บริการผู้ปกครองให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดทำเอกสารทางราชการ ให้คำปรึกษาผู้ปกครองและนักเรียนเกี่ยวกับปัญหาด้านการเรียนและข้อสอบถามต่างๆ ผ่านเพจฝ่ายวิชาการโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ ตลอดจนร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานในการจัดสถานที่ในกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น เช่น การประเมินต่างๆ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ สองจุดหก ออกเยี่ยมบ้านเพื่อรับทราบปัญหาต่างๆ คัดกรองนักเรียนประจำชั้นที่คาดว่าจะมีกลุ่มเสี่ยงกับสิ่งไม่ดี ติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่คาดว่าจะยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเพื่อทราบปัญหาและส่งต่อให้ทันท่วงที สามจุดหนึ่ง ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาและเทคโนโลยี วิชาเอก การสอนเคมีในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดทำ ไอ ดี Plan เพื่อวางแผนในการพัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรม สัมมนา และทดสอบความรู้ตามสมควร ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ นำองค์ความรู้ที่ได้จากการอบรม สัมมนานั้นมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนร่วมงาน สามจุดสอง ติดตามให้ความสนใจในการเปลี่ยนแปลงนโยบายในภาวะสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิด โดยการติดตามข่าวสารผ่านเพจต่างๆ เช่น ติดตามแนวโน้มการแพร่ระบาดของไวรัส พร้อมทั้งแนวทางการแก้ไขผ่านศูนย์ข้อมูลโควิด ติดตามนโยบายในการจัดรูปแบบการสอนผ่านเพจ สทสามร้อยหกสิบ องศา เพจประชาสัมพันธ์ สพฐ สำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารและการสอน ติดตามสื่อความรู้หลักสูตรใหม่จากเพจ ไอ พี เอส ที Thailand สามจุดสาม จัดโครงการการเตรียมความพร้อมอย่างเข้มสู่มหาวิทยาลัย ปั้นฝันสุวรรณพิษ โดยจัดสอนเสริมแบบเข้มในคาบเรียนที่ แปด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้า และ หก โดยเชิญคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญในรายวิชาต่างๆ เป็นวิทยากร เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนสำหรับการสอบแกดแพท สามัญเก้าวิชา และโอเน็ต สามจุดสี่ ดูแลนักเรียนในโครงการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี ส่งเสริมการจัดกิจกรรม สาม รูปแบบให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม คือ กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมเพิ่มเติมหลักสูตร และกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถนักเรียนตามความถนัด และสร้างจุดแข็งให้กับโรงเรียน สามจุดห้า เข้าร่วมกิจกรรมมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับโรงเรียน ร่วมประชุมวงกลม เพื่อรับฟังแนวทางการปฏิบัติข้อราชการต่างๆของโรงเรียน สามจุดหก ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในประจำชั้น คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และจัดทำรายงานการเยี่ยมบ้าน เพื่อรายงานผลให้ความช่วยเหลือ นำมาซึ่งการพิจารณานักเรียนในประจำชั้นที่มีการขาดแคลน ต้องได้รับการช่วยเหลือเพื่อรับทุนการศึกษา และความช่วยเหลือจำเป็นต่อไป สามจุดเจ็ด เข้าประชุมการเตรียมความพร้อมนักเรียน เพื่อสอบคัดเลือกเข้าศึกษาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ร่วมกับผู้อำนวยการ เป็นคณะกรรมการคัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายเตรียมความพร้อม ผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ตามคำสั่งสพม สิบเก้า นักเรียนประจำชั้นร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ตลอดจนนักเรียนแสดงความรัก ความเคารพ ต่อคุณครูที่ปรึกษาเนื่องในกิจกรรมวันไหว้ครู สามจุดแปด ไม่บังคับให้นักเรียนร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ทำการรับสมัครและทดสอบความสามารถของนักเรียน ให้กำลังใจด้วยการพูด ให้รางวัลด้วยสิ่งของตามสมควรแก่โอกาส เมื่อนักเรียนเดินทางร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆ จะดูแลให้ความปลอดภัยนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ สามจุดเก้า ร่วมประชุมการวางแผนกิจกรรมต่างๆ ให้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย มีการประชุมสะท้อนผลหลังกิจกรรมเสมอ เช่น กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมเกษียณอายุราชการ ซึ่งระหว่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติกิจกรรมจะไม่ทำงานแต่เพียงที่ได้รับผิดชอบ แต่จะช่วยเหลืองานอื่นตามกำลังความสามารถ เพื่อให้กิจกรรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย สามจุดหนึ่งศูนย์ นักเรียนนำคำขวัญอำเภอสุวรรณคูหา ประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ รวมเผยแพร่ในเนื้อเรื่องการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ เนื่องในวันวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สามจุดหนึ่งหนึ่ง ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ และพระมหากษัตริย์อยู่เป็นนิจ สี่จุดหนึ่ง สอดแทรกปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการอบรมนักเรียนหน้าเสาธง นักเรียนในที่ปรึกษา และนักเรียนที่เรียนด้วย ศึกษาการทำเกษตรอินทรีย์ แหล่งการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และนำองค์ความรู้มาเผยแพร่สู่นักเรียนและชุมชนต่อไป สี่จุดสอง ตระหนักให้นักเรียนใช้สารเคมีอย่างคุ้มค่าในการทดลอง โดยใช้การสอนวิชาเคมีด้วยเทคนิคปฏิบัติการทดลองเคมีแบบย่อส่วน Small Scale Chemistry Laboratory ที่ปลอดภัย ใช้ปริมาณสารเคมีน้อย ใช้เวลาในการทำการทดลองสั้นลง ลดภาระการขจัดของเสียจากการทดลอง อีกทั้งผู้เรียนทุกคนสามารถทำการทดลองได้จริง ไม่เพียงแต่ฟังบรรยายสรุปจากครูผู้สอนเท่านั้น สี่จุดสาม ข้าพเจ้าวางแผนงานในการไปราชการ และประมาณการค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริง เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด และเกิดประสิทธิผลต่อโรงเรียนมากที่สุด สี่จุดสี่ เป็นต้นแบบของนักเรียนในการบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวัน ผ่านแอปพลิเคชัน Pikippo เพื่อวางแผนค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน เชิญชวนนักเรียนร่วมฝากเงินกับธนาคารโรงเรียน ใช้กล่องอาหารแบบคงทน ทดแทนแบบพลาสติกหรือโฟม เพื่อลดขยะที่ย่อยสลายยาก ส สี่จุดห้า ช่วยโรงเรียนในการประหยัดค่ากระดาษด้วยการใช้แบบทดสอบด้วยระบบออนไลน์ เช่น Google Form พิมพ์ใบคำร้องขอสอบแก้ตัวของนักเรียนด้วยกระดาษมือสอง ตลอดจนจัดหาวัสดุอุปกรณ์รอบตัวมาเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน แทนสื่อที่มีราคาแพง ห้าจุดหนึ่ง สี่ภาคเรียนที่ผ่านมาได้รับผิดชอบในการสอนดังต่อไปนี้ สิบ คาบ สี่ รายวิชา สิบสอง คาบ ห้า รายวิชา สิบสาม คาบ ห้า รายวิชา และ สิบแปด คาบ หก รายวิชาตามลำดับ เข้าสอนทุกคาบตามตารางเรียนที่โรงเรียนกำหนด บันทึกข้อมูลการเข้าสอน จำนวนนักเรียนที่ขาด ลา มาสาย ในทุกคาบ ในสมุดบันทึก และปพห้า มาโรงเรียนแต่เช้าเพื่อประจำจุดหน้าที่เวรประจำวันอังคาร เข้าร่วมพิธีเคารพธงชาติ เพื่อเช็คชื่อนักเรียนในที่ปรึกษา วางแผนการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับเนื้อหาและเวลาที่ได้รับ และมักจะกลับเลยเวลาราชการเพื่อทุ่มเทในการเตรียมการสอนและสะสางงานต่างๆของโรงเรียน ห้าจุดสอง วางแผนกิจกรรมการเรียนรู้ เตรียมอุปกรณ์การทดลองที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน เลือกใช้วิธีการสอนจากงานวิจัยทั้งระดับชาติและนานาชาติที่น่าสนใจและแปลกใหม่ ประยุกต์ให้เข้ากับผู้เรียน หลังการสอน ข้าพเจ้าจะทบทวนข้อผิดพลาดและข้อบกพร่องในแต่ละคาบเรียนเพื่อพัฒนาการสอนในคาบเรียนต่อไป ห้าจุดสาม พยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เข้าใจผู้เรียนเสมอว่าผู้เรียนต้องการพื้นที่ที่จะแสดงออกทางความคิดและความสามารถ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้แสดงออกอย่างเสมอภาค เปิดโอกาสให้นักเรียนในชั้นเรียนมีโอกาสได้ทำการทดลอง เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมตามความสนใจ เช่น การรับสมัครนักเรียนเพื่อสอบคัดเลือกวิชาการโอลิมปิกและดาราศาสตร์โอลิมปิก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าจุดสี่ นักเรียนผ่านการคัดเลือกสอบคัดเลือกเพื่อเข้าค่ายเตรียมความพร้อมผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้า คน ให้ความช่วยเหลือแนะนำให้กำลังใจนักเรียนที่มีผลการเรียนเป็นศูนย์รอมศตามศักยภาพ วิธีทางที่ถูกต้องและด้วยความเต็มใจ ทำให้ข้าพเจ้าไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนศูนย์รอมศ ห้าจุดห้า เมื่อนักเรียนหรือผู้ปกครองปรึกษาในประเด็นต่างๆ ข้าพเจ้าจะพยายามร่วมหาแนวทางในการแก้ไขหรือผ่อนปรนให้สถานการณ์ดีขึ้น นอกจากนี้ ข้าพเจ้ามีช่องทางออนไลน์ในการติดตามนักเรียน นอกจากนี้ยังใช้ช่องทางออนไลน์นี้นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาด้วย ห้าจุดหก ร่วมกับเพื่อนครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา คณะแพทยศาสตร์ ประเทศจีนและฟิลิปปินส์ ห้าจุดเจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันทั้งระดับชาติและระดับภูมิภาค เช่น รางวัลชนะเลิศการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นม.ปลาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รางวัลชมเชย การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ระดับชั้นม.ปลาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.ปลาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ การแข่งขันกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และการแข่งขันวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หกจุดหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการและคุณครูอย่างเต็มกำลังความสามารถ อย่างเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มคน เต็มพลัง เต็มเวลา โดยให้ความสำคัญของผู้เรียนมาเป็นอันดับแรก มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเยาวชน อำเภอสุวรรณคูหา ให้เป็นอนาคตที่ดีของชาติ หกจุดสอง ศึกษาและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ทุกปีการศึกษาจำนวน สี่ เรื่อง นำเสนอผลการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนนวัตกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า โดยนำเสนอการพัฒนานวัตกรรม วิธีการจัดการเรียนการสอน เรื่อง การจัดการเรียนรู้ที่เน้นแบบจำลอง เพื่อพัฒนาความสามารถในการสร้างแบบจำลอง หกจุดสาม ปฏิบัติตนสมกับเป็นวิชาชีพครู ทั้งกายภาพ คือการแต่งกาย คำพูด การมีวินัย และทางด้านจิตใจที่แสดงออกด้วยการกระทำ สีหน้า ท่าทาง ให้เป็นที่ยอมรับกับเพื่อนครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หกจุดสี่ ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมงานเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้นด้วยความพร้อมเพรียง ให้ข้อคิดเห็น ให้คำแนะนำ และย้ำเตือนเกี่ยวกับการแต่งกาย หกจุดห้า หลังการปฏิบัติงานทุกครั้ง จะจัดกิจกรรมสะท้อนผลของผู้ปฏิบัติ เพื่อรับทราบปัญหาและร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมต่อไป มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงให้งานนั้นดีขึ้น ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ศึกษาตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลาง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ โครงสร้างการสอน และประมวลผลรายวิชา แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ ให้ความสำคัญต่อผู้เรียน และครอบคลุมเนื้อหาตามหลักสูตร หนึ่งจุดสอง ศึกษาเอกสารแนวทางการจัดการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แนวทางการพัฒนา การวัด และประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อออกแบบและสร้างแผนจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะให้ความสำคัญกับผู้เรียน และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี มุ่งเน้นสมรรถนะครบ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม ตระหนักเสมอว่าจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้เสมือนกับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เน้นเสริมสร้างการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียน เพื่อมุ่งหวังให้ผู้เรียนเป็นผู้รู้วิทยาศาสตร์ Scientific Literacy โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ สาม ด้านคือ การระบุประเด็นปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การอธิบายปรากฏการณ์ในเชิงวิทยาศาสตร์ และการใช้ประจักษ์พยานทางวิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดสี่ นอกจากจะเลือกใช้สื่อประเภทใบความรู้ สื่อการนำเสนอแล้ว ยังตระหนักที่ทำให้การเรียนเคมีเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ใช้สื่อการสอนที่นักเรียนสามารถมองเห็นได้ในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่สายตามองไม่เห็น เข้าประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ใช้สื่อการทดลองเสมือนในการทดลองบางเรื่อง เพื่อทดแทนการทดลองบางอย่างในชั้นเรียน กรณีที่ไม่มีสารเคมี หรืออุปกรณ์ไม่พร้อมสำหรับการทดลอง จัดทำรายงานการใช้สื่อเพื่อรายงานการใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ และรวบรวมสื่อสำหรับการใช้ในภาคเรียนต่อไป ผลปรากฏว่าในห้วงสองปีการศึกษาใช้สื่อประเภทใบงานและใบความรู้มากที่สุด รองลงมาคือสไลด์ประกอบการสอน ตามมาด้วยโปรแกรมการทดลองเสมือน ผลการใช้สื่อการสอนส่วนใหญ่ประสบผลสำเร็จร้อยละแปดสิบ หนึ่งจุดห้า นอกจากการประเมินเพื่อสรุปผลการเรียนรู้ เมื่อสิ้นสุดการจัดการเรียนรู้ เพื่อตัดสินคุณภาพผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้ด้วยการทดสอบปลายภาคแล้วนั้น ข้าพเจ้ายังมุ่งเน้นการประเมินเพื่อการพัฒนาระหว่างการจัดการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการเรียนรู้ ด้วยรูปแบบการทดสอบย่อยหลังเรียน ด้วยวิธีการและรูปแบบต่างๆ เช่น การใช้แบบทดสอบออนไลน์ Google Form การใช้แบบทดสอบด้วยโปรแกรม Kahoot การใช้แบบทดสอบด้วยโปรแกรม Plickers การทดสอบด้วยการวาดภาพ และการสร้างแบบจำลองสามมิติ หนึ่งจุดหก หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน สาม ภาคเรียนที่ผ่านมา นักเรียนมีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองเจ็ด เก้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า และ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง ตามลำดับ นักเรียนที่มีผลการเรียนศูนย์ ร มศ มีแนวโน้มลดลง ร้อยละ เจ็ดจุดห้าสาม ศูนย์จุดสี่เก้า และ ศูนย์จุดห้าเก้า ตามลำดับ ตรงตามค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่โรงเรียนกำหนด สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สาม ภาคเรียนที่ผ่านมา นักเรียนมีคุณภาพระดับดีเยี่ยม มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองเจ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า และ เก้าสิบหกจุดสี่เจ็ด ตามลำดับ นักเรียนที่มีระดับคุณภาพไม่ผ่านเกณฑ์ มีแนวโน้มลดลง ร้อยละ สามจุดสองสาม ศูนย์ และ ศูนย์ ตามลำดับ ตรงตามค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่โรงเรียนกำหนด สองจุดหนึ่ง จัดบรรยากาศแห่งความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอน ทั้งความปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นด้วยการใช้คำพูด และความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ จัดบรรยากาศการสอบด้วยการเป็นกรรมการประชาสัมพันธ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ร่วมมือกับนักเรียนในการดูแลทำความสะอาดของห้องเรียนให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ส่งเสริมกิจกรรมที่เน้นกระบวนการกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะความร่วมมือ ใช้คำถามที่ส่งเสริมกระบวนการคิดที่หลากหลาย สองจุดสอง จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำรายงานเกี่ยวกับงานประจำชั้น ดังนี้ รายงานการคัดกรองนักเรียน รายงานแบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว รายงานแบบประเมินพฤติกรรมเด็ก เอส ดี คิว รายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน สองจุดสาม สร้างคุณธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีในชั้นเรียน ในกิจกรรมโฮมรูม ให้โอวาทในพิธีเคารพธงชาติหน้าเสาธง โดยการชื่นชมคนดี ตักเตือนคนผิด ปลูกฝังคุณธรรมควบคู่กับการเรียนการสอน เช่น การมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์ ความสามัคคี สร้างค่านิยมที่ดีในการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ สามจุดหนึ่ง หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาวิชาการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเอกการสอนเคมีในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วางแผนการพัฒนาตนเองด้วยการจัดทำ ไอ ดี Plan เข้าร่วมการอบรมทั้งระบบออนไลน์และออนไซต์ จัดทำรายงานการเข้าอบรมและไปราชการ จัดทำรายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ เพื่อรายงานผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานของตนเองต่อโรงเรียนเป็นประจำทุกปีการศึกษา สามจุดสอง เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยครุสภา เรื่องการจัดการเรียนรู้ที่เน้นแบบจำลอง เพื่อพัฒนาความสามารถในการสร้างแบบจำลอง โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ ก่อให้เกิดผลงานที่มีคุณภาพต่อผู้เรียนและคุณครู สี่จุดหนึ่ง การดำเนินกิจการต่างๆของโรงเรียนจะดำเนินการไปด้วยความสำเร็จลุล่วง ก็ด้วยความสามัคคีของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมวางแผนดำเนินงาน ประชุมวางแผนสะท้อนผลหลังการดำเนินงาน เช่น วันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันอำลาและมุทิตาจิต พิธีไหว้ครู ภาระงานต่างๆ ของกลุ่มบริหารงานวิชาการ สี่จุดสอง ข้าพเจ้ามีการเสริมสร้างพัฒนาทีมด้วยการส่งเสริมและให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม เช่น การให้ขวัญและกำลังใจในเทศกาลปีใหม่ วันคล้ายวันเกิด การเยี่ยมคลอด ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน ห้าจุดหนึ่ง ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มงานต่างๆ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานบุคคล เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ตามกำหนด ติดตามและดำเนินงานเกี่ยวกับการลาประเภทต่างๆ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการได้รับมอบหมายงานพิเศษคือ งานทะเบียน ปฏิบัติหน้าที่นายทะเบียน อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการรับย้ายนักเรียน และติดตามนักเรียนเกี่ยวกับผลการเรียนศูนย์ รมศ และงานวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา มีหน้าที่นำเครื่องมือวิจัยที่บุคคลภายนอก ขอความร่วมมือทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง และเก็บรวบรวมงานวิจัยของโรงเรียน กลุ่มงานกิจการนักเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ออกเยี่ยมบ้าน ตรวจสอบการเข้าแถว กิจกรรมหน้าเสาธงของนักเรียนในช่วงเช้า เวรประจำจุดต่างๆ กลุ่มงานบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เวรกลางคืน ตามที่รับมอบหมาย สถานที่กิจกรรมต่างๆที่รับมอบหมาย และ ห้า กลุ่มงานอำนวยการ ข้าพเจ้าเบิกจ่ายการไปราชการ จัดซื้อจัดจ้างพัสดุตามกำหนด ตลอดจนจัดทำเอกสารสำหรับร้าง หกจุดหนึ่ง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น Kahoot Plickers คิว อาร์ Code Simulation สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว จัดกิจกรรม Say Hi English สำหรับนักเรียนประจำชั้น ท่องและทดสอบคำศัพท์ในตอนเช้าหลังเลิกแถว ผ่านกิจกรรม ระบบ Google Form
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี